ค่ะ หลายๆคนนะคะติดปัญหาเรื่องการเงินค่ะ ปัญหานั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เพราะการเงินนะคะอยู่ที่วิธีการคิดค่ะ โลกใบนี้นะคะ เรียกว่าโลกแห่งการช้อปปิ้งฟรีค่ะช้อปปิ้งฟรีด้วยความคิดคำพูดและการกระทำข้อที่1ค่ะ คุณต้องมีทัศนคติที่ดีเรื่องเงินก่อนนะคะ เช่น ความรู้สึกขุ่นมัว อารมณ์เสียเครียดกดดันรู้สึกกังวลใจนะคะ จะเป็นอารมณ์ที่ตัดนะคะแล้วก็ขัดขวางการเข้ามาของเงินอย่างไร้ทิศทางของเรานะคะ ถ้าวันนี้คุณอนุญาตให้เงินเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทาง สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำเลยนะคะ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยให้พลังนะคะกับการเงินแบบใหม่ค่ะ เช่น มีความสุขกับการจ่าย รู้สึกขอบคุณเงินที่มี และรู้สึกว่าเงินเนี่ยไหลเข้ามาหาเราตลอดเวลา พอเรารู้สึกเข้าบ่อยๆปุ๊บนะคะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดของเราค่ะ เช่น ข้อที่1ที่ว่านี่นะคะ ความรู้สึกที่ไม่ดีทั้งหมด มันทำให้เราเกิดข้อเสียที่ทำให้กีดขวางการเงินก็คือ เราจะจินตนาการด้านที่แย่ของเงิน อารมณ์จะขุ่นมัว ถึงแม้ว่ามีโอกาสอยู่ต่อหน้าต่อตา คุณก็จะปฏิเสธโอกาสนั้น เพราะว่าคุณนั้นใช้อารมณ์ที่ขุ่นมัว หรือว่าอารมณ์ด้านอคตินั้น ปิดพังโชคลาภและเงินเข้าทุกทิศทางของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่กำลังรู้สึกเครียดกดดันโมโหอารมณ์เสียต้องย้ายทิศทางนะคะเปลี่ยนเป็นอารมณ์ดีหัวเราะเสียงดังตังเข้ายิ้มเบาๆรับทรัพย์รัวๆนะคะ การที่เราจะเปลี่ยนมาอารมณ์ดีก็ง่ายมากเลยค่ะ ดูหนังตลกพูดถึงเรื่องตลก ดูธรรมชาติ หรือว่าหาทางจูงใจคุณเนี่ยให้อยู่ในฝั่งอารมณ์ดีให้ได้ ก็จะทำให้คุณนั้นเปิดโอกาสทางการเงินขึ้นแบบง่ายค่ะ 2นะคะ วันนี้คุณพูดถึงตัวเองแบบไหน เมื่อกี้คิดแล้วนะ คิดยังขุ่นมัวขนาดนั้น คนไหนที่คิดไม่ดีนะจนล้นออกมาแล้วเขาจะพูดง่ายมากเลย เงินไม่เข้าโชคไม่ดีช่วงนี้เงียบมากอ๋อรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยเอาใหม่เปลี่ยนคำพูดใหม่นะ เพื่อเป็นการทำให้เราเนี่ยเปิดประตูการเงินให้เข้ามานะคะ ขอบคุณนะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นคนที่หาเงินง่าย เงินหาง่ายสำหรับฉันและเกิดขึ้นบ่อยๆ ฉันยินดีรับเงินที่หลั่งไหลมาจากทุกทิศทาง ฉันยินดีรับพลังความโชคดี เห็นไหมคะ เพียงแค่คุณเปลี่ยนวิธีการพูดเนี่ย ความรู้สึกของคุณเปลี่ยนเลยค่ะ จากเดิมที่คุณรู้สึกไม่ดีเนี่ย คุณก็จะเปลี่ยนเป็นรู้สึกดีขึ้นมาทันทีนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณนั้นเสาะแสวงหาโอกาสไปตามคำพูดเหล่านั้น และคำพูด เวลาที่เราพูดแล้วใครได้ยินคะเราค่ะ เราได้ยินคนแรกเลย เพราะฉะนั้นเราพูดสิ่งที่ดีเกี่ยวกับตัวเองเนาะ ปากคนเรานะคะ กินพริกกินเกลือนะ เผาพริกเผาเกลือแช่งยังหาว่าจริง เพราะฉะนั้นกินพริกกินเกลือทุกวันเนี่ย อะไรก็ตามที่คุณพูดมาสิ่งนั้นเป็นจริงค่ะ สุดท้ายข้อที่3ค่ะ ปล่อยวางเชื่อใจผลลัพธ์ค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราเนี่ยทำดีที่สุดแล้วนะ ให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่มีความสุข ให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่มีความหวัง ทั้ง3ข้อนี้3ผ่านไหมคะ ถ้าคุณทำได้วันนี้คุณจะค้นพบว่าการเงินของคุณดีขึ้น คุณดึงดูดเงินเข้ามาง่ายๆ จำไว้นะคะ ชีวิตเป็นไปตามการตัดสินใจของคุณค่ะ เงินหาง่ายและเกิดขึ้นบ่อยๆสำหรับฉัน พูดใหม่สิคะ เงินหาง่ายและเกิดขึ้นบ่อยๆสำหรับฉันค่ะ วันนี้นะใครที่อยากจะเรียนรู้นะคะ การที่เราจะเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีเรื่องการเงิน ปลดล็อกจำนาจรู้จักภายใน คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ อาจารย์เปิ้ลมีคอร์สนะจิตวิทยาพัฒนาตัวเองนะคะ รวมถึงศาสตร์แห่งการดึงดูดเงินนะคะ ใครสนใจที่จะลงทุนเพื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ทักมาได้เลยนะคะที่ inbox เพจอาจารย์เปิ้ลค่ะ